มาดูในครัวกันวันนี้ให้ช่างเข้ามาเก็บงานให้ ช่างก่อนหน้านี้ทำให้แบบไม่เรียบร้อยเลย วันนี้ก็เก็บเรียบร้อยแล้วนะ แบบเรียบง่าย ครัวแม่รัตน์ ก็ยังซื้อของ ไม่ครบทีก็ ยังว่างอยู่ ก็เรียบง่าย เดี๋ยวรอทาสีกำแพงแล้วก็เหลืองานสวน วันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีจ้า